สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการดาวน์โหลดโปรแกรม Googlechorm นะคะ ดาวน์โหลดมาจากเน็ตค่ะ เราต้องมี Wi-Fi ก่อนนะคะ อันดับแรก เชื่อม Wi-Fi ก่อนค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลด Googlechorm นะคะ ช้ามาก นี่นะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยนะคะ พิมพ์ Chrome นะคะ นี่พิมพ์มาแค่นี้มันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็กดเลือกเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มา ให้เรากดตัวนี้เลยค่ะ Chrome Web Browser Google นะคะ กดตรงนี้เลย แล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ นี่นะคะ คือขั้นตอนการดาวน์โหลดของมันมันก็จะบอกไว้ค่ะ ให้เรากดตรงนี้เลยค่ะ ดาวน์โหลด Chrome นี่เลยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มา ให้เรากดยอมรับและติดตั้งค่ะ ง่ายมากค่ะ ดาวน์โหลด อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมใน Googlechorm นะคะ Googlechorm ก็จะไวกว่า Google อันนี้นะคะ Google ตัวสีฟ้านี้ ก็รอมันติดตั้งเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมีก็มาก๊อปลิงก์ไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อันนี้คือดาวน์โหลดไปแล้วถ้าจะเอาไปใส่กับอีกเครื่องนึง จะก๊อปใส่แฟลชไดรฟ์ไปแล้วไปติดตั้งไม่ได้นะคะ ตัวนี้คือเราต้องดาวน์โหลดเครื่องใครเครื่องมันนะคะ จะก๊อปใส่แฟลชไดรฟ์ไปติดตั้งอีกทีไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มา แล้วก็กดปิดมันไปค่ะ แล้วก็มาดูที่ Googlechorm นะคะ ไปที่เหมือนเดิมค่ะ Drive C ค่ะ แล้วก็ Program Files นี่ค่ะ แล้วมันจะเขียนว่า Google นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เราก็กด Chrome Application ค่ะ กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นตัวนี้มา คือตัวโปรแกรมใช้งานได้ของมันนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็กดคลิกขวามาค่ะ Send to มันให้มันขึ้นหน้าเดสก์ท็อปของเรานะคะ นี่ค่ะ กดปิดไป มันมาขึ้นตรงนี้นะคะ แต่สำหรับเครื่องนี้เครื่องนี้มีโปรแกรม มีตัวอินเทอร์เน็ต Googlechorm อยู่แล้วค่ะ นี่เราก็จะมาสอนเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆโหลดเป็นโหลด Googlechorm จากอินเทอร์เน็ตง่ายมากค่ะ การดาวน์โหลด Googlechorm จากอินเทอร์เน็ต ถ้าใครดูตามคลิปนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ทำง่ายมากค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ ขอจบการสอนการดาวน์โหลด Googlechorm ไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ